เอาเลย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆเรามาถึงกองดินปริศนา โพนหน่วยที่สอง ที่มีความลึกลับอัศจรรย์ มีหลักฐานทางอารยธรรมของโบราณ อยู่ที่นี่ มีเรื่องราวเท่าที่ได้สืบมา ว่าตั้งแต่รุ่นผู้ใหญ่ตาล ได้เคยมากันบูรณะ แล้วก็มี คนมา แอบขโมยขุด ซึ่งชาวบ้านห้ามนะ ห้ามขุดห้ามอะไรนะ แล้วก็มีคนมาขโมย แล้วก็ได้ข่าวว่าเกิดอาเพศอาถรรพ์ แล้วก็มีพระธุดงค์มานั่งภาวนาอยู่ ก็เห็นบอกว่าหอบกดหนีกลางคืนเลยก็มี <laughs> เพราะฉะนั้นนี่ที่แห่งนี้ก็เลยกลายเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ มันแปลกว่ามันเรียงไปเจ็ด ที่มาของกองดินปริศนาเนี่ยเมื่อสมัย สิบสาม ปีที่แล้ว ชาวบ้านได้เล่าให้ฟังว่ามีมีกองดินเจ็ดกองเด้ ภูเจ็ดหน่วยได้จักเห็ดไว้เห็นหยัง วันนั้นผมก็ สมัยก่อนมันยังไม่มี จี พี เอส เนาะ ก็ได้อาศัยเครื่อง จี พี เอส กามินของคุณหมอศิริโรจน์ คุณหมอเป็นนักวิ่งวิ่งขึ้นมาได้เพื่อนนะวิ่งจากในเมืองเลย วิ่งมาก็เลยบอกให้มาจับพิกัดแต่ละกองหน่อย พอได้พิกัดตอนนั้นคุณหมอบอกว่าหญ้ามันสูงประมาณเนี่ย ก็ไปกด ได้พิกัดได้พิกัดแล้วก็ส่งไปให้ อาจารย์สันสติบุญโยธยาน ที่ศาลก็มาพอดตำแหน่ง พอดตำแหน่งว่านั่นภูเพชรอยู่ตรงโน้นว่างั้นเถอะ ส่วนไอ้เจ็ดกองเนี่ยมันลากแต่ละจุดไปนู่นมันไปตรงกับพระธาตุนารายณ์เจงเวง เออนั่นนั่นกองที่สามที่ท่านผู้ชมกำลังเห็น ไปตรงกับพระธาตุนารายณ์เจงเวง ไปตรงกับหอประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ ไปตรงกันกับ ดอนสวรรค์ ไปตรงกันกับ ดอนลังกา <laughs> มันจะด้วยเขาเจตนาหรือยังไงเราก็ไม่เข้าใจ หรือจะด้วยฟุก แต่ผมว่าไม่ฟุกหรอก คงจะแล้วมันมีระยะห่างนี่ พอๆกันเลย ทุก ทุกระยะทุกกอง ก็เลยทำให้เรา เกิดความสงสัย อาจารย์สันสุติบุญโยธยานก็พอดพิกัดเสร็จแล้วก็ เข้าโปรแกรมดูปรากฏว่า มันไป บอกราศี บอกพิกัดดวงดาว แล้วก็บอกตำแหน่งอยู่ที่ ดอนสวรรค์ เพราะฉะนั้น รายละเอียดเนี่ยฉันไปดูในเว็บของชมรมอารยธรรมสกลนครนะ แล้วก็คงจะได้ หรือเข้าไปที่ วาย ซี แอล สกล ดอท คอม พี่สารเขียนละเอียดแล้ว เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปแต่การที่จะขึ้นไปนี่ ท่านใดที่ไม่รู้เรื่องมาราวที่มาอย่าขึ้นไปสุ่มสี่สุ่มห้านะ ขอเข้ามาก่อนนะแต่พวกผมเนี่ย ได้มาสักการะบูชาปู่ฤาษีท่านนี้ที่รักษาดวงวิญญาณที่เฝ้านี่ บ่อยๆประจำก็สนิทกันว่างั้นเถอะวันนี้ก็เอาอาหารเอาบุหรี่มาถวายท่าน ไปเดี๋ยวผมจะปีนตรงนี้ให้ดู ตรงนี้เป็นที่สูงสุดมี กองหิน ที่หินทรายนี่แหละเอามากองปะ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 เอาไว้ คงจะไม่ให้คนมาขโมยนั่นแหละ ตรงนี้เป็นจุดสูงสุด นะ อ่ะท่านผู้ชมขึ้นมา เดี๋ยวจะให้หิ่งห้อยน้อยเอาอาหารหวานคาวมาถวายพร้อมกับบุหรี่ถวายเจ้าปู่เพิ่น ได้ยินว่าเพิ่นให้โชคดีเพราะว่ามี ขันบักเบง ซึ่งเอามาไหว้แล้วก็เอากลับน้อยมีแต่โฟมฮะนะ มัน มันจะรกมันสกปรก ความสุขหรือบุญกุศลก็ได้ไปแล้ว ดันมาทิ้งโฟมไว้อยู่นี่ มันก็ไม่รักธรรมชาติแล้ว เทวดาเพิ่นก็ บ่ให้โชคแล้ว โอเค